ปิดรับสมัครเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับโครงการสุขภาพดีเต็มที่ได้อย่างใจในวัย 50 plus ครับโครงการที่เปิดให้คนวัย 50 plus นะครับได้ร่วมทำอะไรสนุกๆนะครับมีความสุขได้เหมือนเมื่อก่อน ซึ่งตอนนี้บางคนอาจจะทำได้ไม่เหมือนเดิม เพราะข้อจำกัดเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองนะครับดังนั้นโครงการนี้นะครับเราจะมาเฟ้นหาคนวัย 50 plus พร้อมที่จะโชว์ลีลาความฟิตทั้งการร้องการเต้นแบบไม่มีขีดจำกัดอะไรทั้งสิ้นเพื่อร่วมแข่งขันชิงแชมป์มาลัยไฟเตอร์วัยเก๋า ที่มีเสียงดีและลีลาเด็ดที่สุดในประเทศไทย ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 3 ท่านสุดท้ายนะครับจะได้มาร่วมแข่งขันบนเวทีแห่งนี้รวมทั้งจะได้มาวาดลวดลายความฟิตและความสุขกันแบบเต็มที่ได้อย่างใจในวัย 50 plus ร่วมกับแขกรับเชิญอีกมากมายเลยทีเดียวและสามารถติดตามได้นะครับผ่านการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง Facebook ของมาลัยไฟเตอร์อีกด้วยใครที่ไม่ได้สมัครมาต้องดูติดตามกันนะครับ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ดูแลฟันปลอมโพลิเดน เซนทรัมซิลเวอร์ 50 plus